สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับคุณครูโรเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูจะพาน้องๆ มาฝึกฝนการอ่านภาษาไทยชุด ภาษาพาที น้องๆ มีหนังสือชุดนี้กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเปิดอ่านไปพร้อมๆ ครูกันเลยนะครับ บทที่ 8 โลกร้อน เปิดหน้าต่อไปนะครับ รู้จักคำนำเรื่อง ต่อไปมาดูคำศัพท์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีภาพประกอบนะครับ มาดูภาพแรกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพถุงหลายๆถุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้า ถุงกระดาษ หรือถุงพลาสติกนะครับ ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าถุง คำต่อไปเป็นจอนะครับ รูปร่างจะคล้ายๆจอทีวีหรือจอคอมพิวเตอร์นะครับคำนี้อ่านว่าจอ คำต่อไปนะครับเป็นรูปห้องนะครับ เป็นรูปห้องมีเตียงนะครับ มีโต๊ะมีหน้าต่างนะครับ รูปนี้คือรูปห้อง ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าห้อง รูปต่อไปเป็นรูปโลกนะครับ ซึ่งมีรูปแผนที่ประเทศต่างๆอยู่ในโลกนี้นะครับคำนี้อ่านว่าโลก รูปต่อไปเป็นรูปเครื่องที่มันพังนะครับ รูปนี้อ่านว่าพัง รูปต่อไปเป็นรูปผักนะครับ รูปนี้อ่านว่าผัก รูปต่อไปเป็นรูปต้มนะครับ รูปนี้อ่านว่าต้ม รูปต่อไปเป็นรูปหม้อนะครับ ซึ่งกำลังต้มบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ หม้อนี้วางอยู่บนเตาแก๊สด้วยนะครับ ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าต้ม ภาพต่อไปเป็นภาพทะเลนะครับ ภาพทะเลนะครับ ภาพนี้อ่านว่าทะเล ภาพต่อไป เป็นรูปวงกลมสีฟ้านะครับ รูปนี้อ่านว่าสีฟ้า ภาพต่อไปเป็นภาพเด็กกำลังปลูกต้นไม้นะครับ ภาพนี้อ่านว่าปลูก ภาพต่อไปเป็นภาพตะเกียบนะครับ ภาพนี้อ่านว่าตะเกียบ ภาพต่อไปเป็นภาพโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ คำนี้อ่านว่าโรงงาน มาดูหน้าต่อไปนะครับ ภาพนี้เป็นภาพเปลวไฟนะครับ ที่กำลังลุกโชนอยู่บนกองฟืนนะครับ ภาพนี้อ่านว่าเปลวไฟ ภาพต่อไปเป็นภาพหลอดไฟนะครับ อ่านว่าหลอดไฟ ภาพต่อไปเป็นภาพไฟกำลังลุกไหม้อยู่บนไม้นะครับ ภาพนี้อ่านว่าลุกไหม้ ภาพต่อไปเป็นภาพ ศีรษะของมนุษย์นะครับ แต่ว่ามีลูกศรชี้ไปที่รูปของจมูกนะครับ ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าจมูก ภาพต่อไปเป็นภาพเสื้อกันหนาวนะครับ ภาพนี้นะครับจึงอ่านว่าเสื้อกันหนาว ภาพต่อไปเป็นภาพห้องสมุดนะครับ แล้วก็มีภาพเด็กๆกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดนะครับ ภาพนี้อ่านว่าห้องสมุด ต่อไปมาอ่านคำศัพท์ในกรอบกันนะครับ คำแรกนะครับ สู่ แค่ ยาง ติด ปิด ซีก อุด แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร กังวล ก๊าซพิษ เย็นจัด ฝึกอ่านให้คล่องนะครับคำศัพท์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่มีรูปภาพประกอบและก็คำศัพท์ในกรอบนะครับเมื่อคล่องแคล่วแล้วเปิดไปดูหน้าต่อไปนะครับ ภาพต่อไปนะครับเป็นภาพรถยนต์ที่กำลังพ่นควันออกมาทางท่อไอเสียนะครับแล้วก็มีรูปท่อไอเสียอยู่ข้างๆดังนั้นภาพนี้อ่านว่าท่อไอเสีย ภาพต่อไปเป็นภาพอุตสาหกรรมนะครับคำนี้อ่านว่าอุตสาหกรรม มาดูคำศัพท์ในกรอบต่อไปนะครับ ขั้วโลก ทลาย สภาพ รวดเร็ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ควบคุม มนุษย์ สัปดาห์หรือสัปดาห์ ปกติ สุดสายตา กระทันหัน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว อันตราย พลาสติก น้ำมันรถ สารคดี ภาพยนตร์ อัศจรรย์ เช่นเดียวกันนะครับฝึกฝนคำศัพท์หน้านี้ให้คล่องนะครับเมื่อคล่องแล้วไปดูหน้าต่อไปกันครับ อ่านตามครูนะครับ โลกร้อน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนเพื่อนยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกะทันหัน จน ร้อนเสียจนเด็กๆอยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริงๆ เปิดหน้าต่อไปนะครับ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดคือครูกิตติ ครูกิตติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้ กองขยะ ที่หลังโรงเรียน เด็กๆเอามืออุดจมูก เพราะเหม็น กลิ่น ยาง พลาสติก และโฟม ที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุด ครูกิตติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้องนักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆจ้องดูอย่างสนใจ ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัว บางตัวกำลังเดิน บางตัวกำลังนอน แล้วจู่ๆภูเขาน้ำแข็งซีกหนึ่งก็พังทลายลง มีหมีตัวหนึ่งติดอยู่บนน้ำแข็งก้อนนั้น หมีที่อยู่บนภูเขา ยืนมองดูเพื่อนซึ่งลอยห่างออกไปทุกทีทุกที จนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลาย จะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิติปิดโทรทัศน์ เด็กๆน่าเศร้า ครูรู้ว่านักเรียนคงสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริง ขั้วโลกซึ่งอากาศเย็นจัดจนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็ง และมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดบ้างว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ แล้วมันละลายได้ยังไงคะ น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นนะสิ ครูกิติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อน ใครทำล่ะครับ ภูผาถาม ขณะที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่าใครนะเอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชม ใครทำล่ะ ก็ฝีมือมนุษย์ทำทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็น เปิดหน้าต่อไปนะครับ ไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งควันทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศอีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกเรานี่ทำได้ง่ายๆด้วยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ ทำลายป่า ลดการใช้โฟม หรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีก เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปลงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟเป็นหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมาก ครูกิติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงมีชีวิตอย่างมีความสุข เปิดหน้าต่อไปนะครับ มาดูนะครับ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระนะครับ ที่เราเห็นอย่างนี้นะครับอ่านว่าสระอัว มาดูอ่านแจกลูกนะครับ ตออัวตัว บออัวบัว ออัวอัว ต่อไปนะครับ ถออัวถัว สออัวสัว หออัวหัว ต่อไปนะครับ มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว มาดูหน้าต่อไปนะครับ สระอัว เมื่อมีตัวสะกดนะครับจะลดรูปไม่หันอากาศเหลือตัววอแหวนมาดูกันนะครับดออัวนะครับถ้าสะกดอย่างเมื่อครู่นะครับดออัวต้องเป็นดัวใช่ไหมครับแต่ตัวสะกดเป็นงองูมาดูกันนะครับดออัวงอดวงนะครับเห็นไหมครับแม่หันอากาศ นะครับหายไปนะครับลดรูปหันอากาศไปละนะครับเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวดออัวงอดวงหออัวงอหวง งออัวงองวง ต่อไปนะครับบออัวมอบวม สออัวมอสวม นออัวมอนวม ต่อไปนะครับบออัวกอบวก พออัวกอพวก ลออัวกอลวก ต่อไปนะครับ ออัวนออวน สออัวนอสวนชออัวนอชวน ต่อไปนะครับ ออัวยออวยสออัวยอสวยรออัวยอรวย ต่อไปนะครับปออัวดอปวด ขออัวดอขวดนออัวดอนวด ต่อไปนะครับ บออัวบอบวบ ขออัวบอขวบ คออัวบอควบ ฝึกผันนะครับเมื่อผันคล่องแล้วไปดูหน้าต่อไปนะครับ อ่านสะกดคำนะครับคำว่าตัว นะครับตัวพยัญชนะตอเต่านะครับสระอัวนะครับเวลาเราสะกดก็ตออัวนะครับตออัว ตออัว ตัวนะครับอ่านว่าตัว นะครับฉะนั้น คำว่าตัวเนี่ยนะครับตออัวนะครับตออัวตัว ขั้ว ขั้วนะครับคำว่าขั้วพยัญชนะขอนะครับสระอัว นะครับขออัว วรรณยุกต์ไม่โทนะครับเวลาสะกดนะครับขออัวขัวไม่โท ขั้ว ต่อไปคำว่าช่วยนะครับ พยัญชนะชอ สระอัวตัวสะกดยอยักษ์วรรณยุกต์ไม่เอกนะครับเวลาสะกดชออัวยอช่วยไม่เอกช่วยนะครับต่อไปนะครับกลัว ควบกล้ำกลอนะครับสระอัวเวลาเราสะกดก็คือกลออัวกลัวนะครับ คำต่อไปครัวนะครับ คอรอนะครับอัวคอรออัวครัว นะครับต่อไปหลวงนะครับคำว่าหลวงหอลออัวงอนะครับสะกดหอลออัวงอหลวง คำต่อไปกล้วยนะครับ กลัวยอนะครับ วรรณยุกต์ไม่โท กลออัวยอกล้วยไม่โทกล้วยนะครับ ทีนี้มาอ่านคำและสังเกตสระดูนะครับ ตัว หัว มัว ปวด พวก รวย น่ากลัว ตัวบาง ช้างหลวง หวงแหน แสนสวย ช่วยกัน ฟันร่วง ห่วงนัก ชักชวน สวนสัตว์ ตัดลวด ขวดน้ำ ต่อไปมาดูนะครับอ่านคำและสังเกตพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะครับ บัตรแข็งนะครับอ่านว่าบัตรแข็ง นะครับสังเกตตัวที่ไม่ออกเสียงก็คือตัวรอนะครับ บัตรแข็งนะครับคำนี้อ่านว่าบัตรแข็งต่อไปนะครับ มหาสมุทรอ่านว่ามหาสมุทรนะครับสิ่งที่ไม่ออกเสียงคือตัวรอเรือนะครับ ต่อไปสัตว์ร้ายนะครับอ่านว่าสัตว์ร้าย ต่อไปโทรทัศน์นะครับอ่านว่าโทรทัศน์นะครับ เปิดหน้าต่อไปครับ มนุษย์นะครับอ่านว่ามนุษย์นะครับตัวยอไม่ออกเสียงนะครับ วิทยาศาสตร์นะครับอ่านว่าวิทยาศาสตร์นะครับตรอไม่ออกเสียงนะครับ มาดูคำอ่านนะครับการสังเกตสระและเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียงนะครับรสชาตินะครับเขียนเป็นรอเรือสอเสือนะครับชอช้างออ่างต่อเต่าสระอิแต่เวลาเขียนแต่เวลาอ่านนะครับอ่านเป็นรสชาติ นะครับภูมิใจก็อ่านว่าภูมิใจนะครับลองสังเกตนะครับภูมิใจนะครับสาเหตุนะครับอ่านว่าสาเหตุ พืชพันธุ์อ่านว่าพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับอ่านว่าธรรมชาติ ต่อไปมาฝึกอ่านประโยคกันนะครับ ฝนตกหนักจนน้ำท่วม ครูกิตติพาเด็กไปห้องสมุด ก๊าซพิษทำให้โลกร้อนมากขึ้น บนภูเขาน้ำแข็งมีหมีขั้วโลกหลายตัว พวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้ และจะไม่ทำลายป่า ต่อไปมาดูอ่านคล่องร้องเล่นนะครับ ร่วมแก้ไข อ่านตามครูนะครับ โลกร้อนขึ้นทุกวัน หากพากันปล่อยก๊าซพิษ แม้เราตัวน้อยนิด ก็มีจิตคิดแก้ไข ร่วมกันประหยัดน้ำ ปลูกพืชงามประหยัดไฟ ถุงผ้านำมาใช้ ฝึกนิสัยให้เคยชิน เป็นไงบ้างครับ ฟังกันทันไหม ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับ หรือจะเปิดมากกว่านั้นก็ได้ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งไปเองครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกติดตามแล้วก็คลิกแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ